สวัสดีครับพ่อน้องน้ำอิงไทบ้าน Official ครับ บ่รู้ว่าควายตัวนี้ครับ ควายตัวนี้ มันเป็นอีหยังเป็นลำบีหรืออีหยังนี่ครับ เป็นตุ่มเป็นคือจังบดมานนี่ครับ นี่ถือขมยังบงหรือจังใดครับ เป็นยังแข็งเนี่ย เป็นปานยังไงยังแข็งครับ มันสิเป็นยามเช้าครับ เวลาถึกแดด กระยุบ ก็ ให้หมอมาฉีดยาวังสองสามมื้อครับ ก็ขึ้นคือเก่า ครับเงาหางกับบวมครับ นี่ นี่ ยามมื้อเช้ามามันก็สินอนตม บัดนี้ผมเอาไปนอนน้ำอยู่สาครับ ขึ้นมาก็เห็นเลย ก่อนสิไปลงสาเนี่ยบ่เห็นหรอกครับบ่เคยบ่ทันเป็นตุ่ม พอไปอาบน้ำขึ้นจากสามาเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เป็นอีหยัง นะครับอยู่ข้อนี่ มันแผลอีหยังซะดอก มันเป็นหลายแรงบ่คันว่าเป็นพยาธิก็ฉีดยา ก็ให้หมอเพิ่นฉีดยากันพยาธิให้นำอยู่ไหม ครับ มีแนวทางแก้ไขจั่งใดครับก็เม้นมาบอกกันเด้อครับ คอมเมนต์มาบอกนี่ครับ สวยๆมากกะยุบ ว่ามันฉีดยาแล้วสิเซาเป็นยังขึ้นคือเก่าครับ สังเกตเบิ่งยามเช้านี่ล่ะสิเป็นยามเช้าๆช่วงนี้ล่ะ ช่วงเที่ยงๆมาก็ยุบ ครับไผฮู้วิธีนะครับฝากเม่นมาเลยเด้อครับ อ่าครับ ส่ำนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ